ไปเก็บรายละเอียดในดีกว่า
นิเวศบุญสวัสดิ์นะครับท่านนิเวศบุญสวัสดิ์คุณเชียงใหม่อูเชียงใหม่ นะครับท่านจะจะเกษียณงานของอำเภอตาบางผาว การนี้นะครับคิดว่าเป็นเวลาพอสมควรแล้วนะครับ ก็ขอเรียนเชิญ
แล้วก็เสร็จงานทางปุ้นน่ะนะสงสัยถ้าอย่าบัดเสร็จดีก็ได้
และการฟื้นฟูสัตว์น้ำเพื่อสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่าง
ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ท่านกาดเพิ่ม
ตามทุกชนิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ของ
อำเภอต้าหงผาเฮาโดยเฉพาะที่ตำบลด่านจุมเฮาเนาะฟ้าฝนก็อำนวยต่างๆทุกอย่าง ราบรื่นนะครับ
ครับผมรู้สึกวันนี้ยินดีครับยินดีแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสมา พบปะ แล้วก็มีโอกาสมาร่วมกับพี่น้องชาวตำบลท่าวังผา
บุญสวัสดิ์ท่านในอำเภอตาบางผามา ครับเสร็จอย่างนี้แล้วเจอกินข้าวตอนด้วยกันด้านบนครับเนี่ยศาลาบนนั้นนะครับศาลาบนนี่นะครับวันนี้ก็ไปไหนเตี้ย ท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านสารวัตรท่านปล่อยพันษาครับในบุญในกุศลอธิษฐานจิตเอานั่นเนี่ยการใดจ่าที่สุดก็ฝังก็ใจกินลันทีอิ่มต้องมนุษย์เขาตายสหายพี่น้องไผ่บ่หงข้องอะไร สู้แต่ดูขั้วเจ้าของเสียไก่ควรจะเป็นไปผีเจ้าหลอกได้ความชั่วหิบหนีมาตอนน้ำบนเลยครับนะครับท่านผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันนะครับท่านผู้บริการ นะครับคณะคุณครูนะครับเชิญกี่ข้อตอนในการท่านสจ นะครับ